ครับ F K Diy ครับอยู่กับผมนะครับสุ่มปลานะครับผม วันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการทำสุ่มปลานะครับ เริ่มจากการขึ้นหัวสุ่มปลาก็ทำเช่นเดียวกับสุ่มไก่นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูสุ่มไก่ก็ ลองไปดูนะครับผม ว่าวิธีการขึ้นหัวนั้นขึ้นยังไงก็แบบเดียวกันครับแค่ว่า ไม้ที่ใช้นะ จะมีขนาดเล็กกว่า อันนี้ครับ อ่าเราไปดูกันเลยครับผม อ่านี่ก็เป็นผลงานที่ทำออกมา สดๆร้อนๆนะครับอ่านี่นี่ของผมทำเองนะครับผม ตัวนี้ของน้องผมครับ น้องผมทำครับ ประมาณนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะแข็งครับผมแข็ง สามารถขึ้นไปเหยียบได้ครับผมโอเคไปดูกันเลยครับ เกือบรอบแล้วนะครับผม แต่ว่าหลักการนี้คือไม้จะเล็กแล้วก็มีความแข็งครับใช้ไม้ที่แห้งตายพายนะครับผม ซึ่งจะมีความเชื่อนะครับผม ไม้ไผ่ตายพายนะครับ คือจะใส่ด้วยแล้วก็ ถักไปด้วยเลยนะครับผม เพื่อไม่ต้องเสียเวลาในการรอถักทีหลังนะครับ มานี้ครับผม ผมจะทำเป็น part part ไปนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ในการอัดคลิปนี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เลยต้องทำเป็น part เอานะครับ เกือบครบรอบแล้วครับผม ไปดูกันเลยครับผมว่าครบรอบแล้วจะประมาณไหน เมื่อสานส่วนหัวเสร็จแล้วครับก็ทำการตอกเหมือนเดิมนะครับให้กลมนะครับผม ให้ชิดกับไม้ด้านในนะครับผม ให้แน่นหนานะครับ ค่อนข้างที่จะกลมนะครับผม ใช้ไม้ประมาณยี่สิบแปดเส้น ถ้าได้สามสิบเส้นก็จะดีครับความแข็งแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคครับ ไปดูวิธีสานหัวกันเลยครับ พอเราทำส่วนหัวเสร็จนะครับผม ยากขั้นตอนที่จะยากขึ้นก็คือ โมนะครับผมตอนนี้จะเป็นโมสองชั้นนะครับเพื่อความแข็งแรงครับผม อ่า นี่เป็นโมอ่อนนะครับไม่แข็งนะครับแต่ว่าผมใส่สองชั้น โอเคครับ ขั้นตอนนี้คือจะเป็นขั้นตอนที่ยากมากครับเราต้องรัดให้ได้สัดส่วนของเอ่อ ส่วนหัวตรงนี้ แล้วก็รัดตรงนี้รัดสอง ทำสองวนครับผมหนึ่งแล้วก็สองนี่นะครับ เมื่อทำหนึ่งวนเสร็จแล้วก็ ถัก ทับไว้นะครับผม ให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ขออัปเดตนานหน่อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นตะแกรงสำหรับตากปลาแห้งนะครับผม ตากปลาตากสมุนไพรได้นะครับผม อัปเดตงานนะครับผม ตอนนี้เพิ่งหัดทำนะครับ เป็นแล้วครับผม หัดทำวันนี้ครับ เป็นวันนี้นะครับผม จะมีคลิปสอนทำต่อไปด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปดูสุ่มปลากันเลยครับ แค่ดูเฉยๆนะครับผม ก็เป็นคุณยายผมเองนะครับผม โอเคครับ เนื่องจากเป็นไม้ที่แห้งแล้วก็แข็งผมเลยต้องใส่น้ำลงไปเพื่อให้มีความอ่อนนิดหน่อยนะครับ เพื่อเราจะดัดได้นะครับผม โอเคครับ เมื่อได้มานะครับ เราจะสอดจากด้านล่างครับผม ด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้ คนช่วยกดนะครับ โอ้โห จริงๆจับคนเดียวได้ครับ แต่ว่า ตึงมากครับผม ให้รอบก่อนนะครับผม ให้รอบนะครับ มาดูครับผม เมื่อใส่รอบแล้วครับ แล้วก็ให้มีคนหนึ่งกด แล้วก็เราก็รัดให้รอบหัวสุ่มเลยนะครับผม สี่นาทีแล้วครับผม ต้องเร่งรีบนะครับผม ไปดูกันเลยครับ เมื่อเราทำการสานรอบนะครับ ให้เราจับอีกปลายหนึ่งแล้วให้อีกคนหนึ่งดันนะครับ ให้ดึงแรงๆนะครับผม ดูครับ รัดให้แน่นนะครับผม ก็จะเกิดความโค้งแล้วก็สวยงามได้นะครับผม โอเคครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อรัดแล้วจะเกิดความโค้งงอด้านนี้นะครับผม เราก็จะทำการถักจากล่างขึ้นบนเพื่อล็อกไว้นะครับ แล้วก็ถักจากบนลงล่างครับผม โอเคครับผม เสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับผม ทำสองวนนะครับ ทำสองวนเอาไม้มาถักด้านในนี้อีกเส้นนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จครับผม โอเคครับ